คราวนี้อีกเรื่องหนึ่ง เนชั่นเขาก็ถามถึงเรื่อง ทางตันทางการเมือง
ทางตันทางออกมันตันไหมอะไรอย่างเงี้ย
หลังจากที่นายกอิงเจอนิติสงครามถูกสั่งพัก
ใช่ค่ะ
การปฏิบัติหน้าที่
ปฏิบัติหน้าที่นายกละ
หลังจากนั้น การเมืองมันตันไหมประเทศจะเดินต่ออย่างไร
ค่ะ
ในสภาพที่ภูมิใจไทยก็ถอยออกจากร่วมรัฐบาล
ถอยไปแล้วเรียบร้อย
รัฐบาลของพรรคเพื่อไทยสถานการณ์ขนาดนี้ก็เป็นรัฐบาลเสียงปริ่มน้ำทางมันจะตันไหมเนี่ย
ปริ่มน้ำ ปริ่มน้ำมากหวาดเสียวจริงๆไปฟังคำตอบนะคะว่าคำตอบอย่างไรตั้งใจฟังกันดีๆนะคะเชิญค่ะ
ทางตัน
ครับ
แสดงว่ามีคนเอาไปอุดไว้
ต้องมี
ต้องมีคนอุดไว้
ครับ
มันถึงได้ตัน
ครับ
ถ้าดึงมันออกก็ไม่ตัน
ถูกต้องครับ
เหตุเกิดที่ไหนดับที่นั่น
แล้วรู้ไหมว่าใครเป็นคนอุดรู้ไหมว่าที่ตันเนี่ยกลุ่มไหนองค์กรไหนบุคคลไหนไปอุดทำให้มันไม่เคลื่อนตามระบอบที่ควรจะเป็นมันเลยตัน
นี่
ก็ เราต้องเข้าใจก่อนว่า เมืองไทยเราเนี่ย คนอยากเป็นนายกก็เยอะ
อันนี้ใช่
อันนี้แปลว่าทางตันนั้นคือคนอยากเป็นนายก
เอ่ยสักคนได้ไหม
มันไม่ใช่อยู่ที่นี่
ไม่อยู่ที่นี่นะ
ก็ ไม่ใช่ ลูกชายไปเที่ยวเมืองนอก
ลูกชายไป
อ๋อ
ลูก
ประกาศเลย ว่าพ่อจะต้องเป็นนายกภายในเดือนกรกฎานี้
ลูกชายเดี๋ยวเฮ้ยผม
ลูกชาย เอาแบบเอา
เดี๋ยว ลูกชายไปเที่ยวเมืองนอกพ่อประกาศว่า
ไม่ใช่ลูกชายประกาศ
ลูกชายประกาศ
ลูกชายประกาศว่าพ่อจะเป็นนายกภายในเดือนกรกฎา
เพื่อน ใช่
รู้สึกพ่อนี้จะดูหมอใช่ไหม
สงสัย
สงสัย
นี่ผมพยายาม
นี่นะผมจะเล่าให้ฟัง
ครับ
บางคนที่อยากเป็น นายกเนี่ย ยอมทำทุกอย่างเพราะว่า อยากให้หมอดูแม่น
อ๋อ
เดี๋ยวหมอดูจะไม่แม่นไป
โอ้โห
ใครอะ
ประเดี๋ยวต้องไปเช็คนะ
ใครอะ
ย้อนกลับไป3 เดือน ย้อนกลับไป3 เดือน
ลูกชายใคร
ลูกชายใครไปเที่ยวเมืองนอก
ไปต่างประเทศแล้วไปประกาศว่าพ่อจะเป็นนายกเดือนกรกฎาคมนี้
คนที่จะมีสิทธิ์เป็นนายกแทนนายกอิงมีใครอะ
ก็มีไม่กี่คนนะ
อนุทิน
อ่ะใช่
พีรพันธ์
ถูกต้อง
ประวิตรวงษ์สุวรรณ
ใช่ค่ะหมดยัง
ลุงตู่ยกไว้คนหนึ่ง
อ่ะตัดนะ
อย่าไปยุ่งกับลุงตู่เลย
ลูกสาวนะลูกสาวไม่ใช่ลูกชาย
ลุงตู่อยู่ในที่ที่มันดีๆอยู่แล้ว
ลูกสาวลูกสาวไม่ใช่ลูกชายนี่เขาบอกมีลูกชาย
นะ ลองไปไล่ดูนะฮะย้อนกลับไป3 เดือน
มีลูกชาย
ลูกใครไปเที่ยวเมืองนอก อนุทิน
คุณอนุทินก็มีลูกชายนะ
พีรพันธ์
มีไหม
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจ
ประวิตร
ไม่มีลูกอ่ะ
ไม่มีลูก
ไม่มีลูกชายไม่มีลูกสาว
หมดยัง
หมดละ
อ่ะ อาจารย์ชัยเกษมไง
เหรอ
<laughs> อาจารย์ชัยเกษมอีกคนหนึ่ง
อาจารย์ชัยเสมีลูกชายไหมคะ
ไม่รู้สิ อ้าวโอเค